สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับคุณครูแอนนะคะ พบกับครูแอนอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราต้องมีกิจกรรมสนุกๆแน่เลยค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปร่วมทำกิจกรรม คุณครูแอนมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับร่างกายนะคะ ตับหูตาจมูกค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก อ่ะจับทันไหมคะ เก่งมากๆเลย ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปกิจกรรมต่อไปของเรานะคะ ติดตามกันเลย วันนี้นะคะ คุณครูแอนก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ก่อนอื่นเลยอวัยวะของเรามีสองอย่างเลยนะจำง่ายๆเลย อวัยวะภายนอก แล้วก็อวัยวะภายใน อวัยวะภายนอกก็คือ สิ่งที่เราสามารถมองเห็นตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าเลยค่ะ ส่วนอวัยวะภายใน เด็กๆไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะมันอยู่ข้างในตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอวัยวะภายนอกก่อน เด็กๆดูสิคะว่าคุณครูแอนมีอะไรบ้าง ที่เด็กๆเห็น ตอนนี้มีตาใช่ไหมคะ มีอะไรอีก ปาก จมูก มือ หู ใช่ไหมคะ แขนขาเท้า แล้วเด็กๆล่ะคะ สำรวจอวัยวะตัวเองสิว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย อ่ะเมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่าอวัยวะแต่ละอย่างเขียนกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตานะคะ เป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่บนใบหน้าของเรา ดวงตาของเรามีสองดวงตานะคะ หน้าที่ของดวงตาก็คือสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ หูเป็นอวัยวะที่อยู่ข้างๆใบหน้าเราค่ะ เรามีด้วยกันอยู่สองหูนะคะ คือหูซ้ายแล้วก็หูขวา ส่วนหน้าที่ของหูนั่นคือทำให้เราสามารถฟังเสียงต่างๆได้ค่ะ จมูกเป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้าของเราค่ะ จมูกมีหน้าที่หายใจและสามารถรับรู้กลิ่นต่างๆได้ค่ะ ปากมีหน้าที่พูดคุยกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ในการรับประทานอาหารค่ะ หัวนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าศีรษะนะคะ ก็คืออวัยวะสูงสุดที่อยู่บนร่างกายของเรานะคะ ในศีรษะจะมีสมองนะคะ ซึ่งเป็นตัวควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายเราค่ะ ผมนะคะ หน้าที่ของผมก็คือปกคลุมศีรษะไว้ค่ะ ป้องกันความร้อน ความเย็นให้กับศีรษะของเรานั่นเองค่ะ ฟันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในช่องปากของเรา ฟันมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั่นเองค่ะ คิ้วนะคะ หน้าที่ของคิ้วก็คือปกป้องน้ำหรือเหงื่อที่ไหลมาจากหน้าผากไม่ให้เข้าสู่ดวงตาของเราค่ะ คอนะคะ มีหน้าที่ในการตั้งและเคลื่อนไหวศีรษะค่ะ แขนนะคะ ส่วนนี้นะคะ มีหน้าที่ทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้นค่ะ มือนะคะ เรามีสองมือ มือซ้ายและมือขวานะคะ หน้าที่ของมือก็คือเอาไว้หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ นิ้วนะคะ นิ้วก็คือส่วนประกอบที่ยื่นมาจากมือค่ะ มีไว้สำหรับกดเวลาจับสิ่งของเช่นกันค่ะ ขา มีหน้าที่ทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างสะดวกค่ะ เข่า เข่าก็คือข้อต่อระหว่างขาท่อนบนกับขาท่อนล่างนะคะ เข่าก็คือมีหน้าที่รับน้ำหนักตัว เพื่อที่จะให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ เท้า เป็นอวัยวะส่วนด้านล่างสุดของร่างกายเลยค่ะ มีหน้าที่ในการรับน้ำหนัก และมีหน้าที่ในการพาร่างกายของเราเคลื่อนตัวไป ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืนนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชื่อและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบการเรียนรู้ในวันนี้ คุณครูแอนมีหนึ่งเรื่องที่จะฝากให้กับเด็กๆนะคะ ก็คือให้เด็กๆทบทวนคำพื้นฐานที่ครูแอนให้ไปวันนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดของอวัยวะนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่า ถ้าทำได้อย่าลืมทบทวนนะ วันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ